สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาชวนเรานะคะ พูดคุยถึงลักษณะของบุคคลบางประเภทนะคะ เราเคยไหมคะที่แบบว่าเราเจอใครใหม่ๆเข้าสังคมไปแล้วก็ไปรู้จักคนใหม่ๆเนี่ยค่ะรู้สึกว่าคนนี้นี่พูดเยอะจริงๆเลยนะคะ แต่มันจะมี moment บาง moment นะคะ ถ้าเราอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ที่แบบว่าพอเราฟังเขาพูดเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบทำไมเขาพูดว่นเวอเยอะไปหมดเลย เราก็เหมือนแบบเออไม่รู้ว่าจะแทรกเข้าตรงไหนอะไรยังไงดีนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋มีวิธีการมาแนะนำนะคะ ว่าเวลาเราเจอคนเหล่านี้คนที่พูดเยอะๆนะคะ เยอะจนเรียกว่าเกินพอดีก็แล้วกันเนาะเยอะจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีหรือว่าเราแทรกไม่ได้เลย หรือบางครั้งเนี่ยเราแอบรู้สึกเบื่อหน่ายด้วยซ้ำไปนะคะ เวลาเราเจอบุคคลแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำยังไงนะคะ เรามีวิธีการอะไรบ้างนะคะ ที่จะ เหมือนอาจจะช่วยให้เขาแบบว่า พูดน้อยลงนะคะ หรือว่าเราเองเนี่ยจะได้มีมีโอกาสได้แชร์นะคะ ได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดได้มากขึ้นนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เวลาเราเข้า เข้าสังคมอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเจอคนใหม่ๆนี่ค่ะ เวลาเราไปงานปาร์ตี้งานค็อกเทลพวกนี้ใช่ไหมคะ บางทีเราก็จะคุยกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ ขนาดของกลุ่มเนี่ยสำคัญนะคะ กลุ่มที่ใหญ่มากๆอย่างมากกว่าหกคนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยเอื้อให้ทุกคนมีโอกาสได้พูดได้แชร์ใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปแบบแบบคุยกับคนที่ไปแบบกลุ่มสักห้าคนหกคนอย่างเงี้ยหกเจ็ดคนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ มักจะมีคนใดคนหนึ่งที่พูดนะคะ เป็นคนที่แบบเรียกว่า monopoly เลย คือแบบพูดคนเดียวใช่ไหมคะ คนอื่นแค่จะฟังฟังเนี่ย โอกาสที่คนอื่นจะมีโอกาสแชร์เนี่ยอาจจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะจัดกลุ่มที่ทุกคนได้มีโอกาสได้พูดได้แชร์เนี่ย ครูเอ๋ก็แนะนำว่าเอ้ยเวลาเราเดินเข้าไปในงานปาร์ตี้เนี่ยเราลองคุยในกลุ่มที่ประมาณถึง สามถึงสี่ คนอย่างเงี้ยค่ะกำลังพอดีนะคะ กลุ่มที่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ยมันจะเอื้อต่อการที่ในแต่ละคนเนี่ยจะมีโอกาสได้พูดได้แชร์ในสิ่งที่เราอยากจะพูดอยากจะบอกนะคะ แล้วมันก็จะอาจจะทำให้เราได้ได้ connection ได้สร้างสัมพันธภาพได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะอ่ะอย่างที่สองให้สังเกตนะคะว่าปกติมันก็จะมีธีมใช่ไหมคะเช่นวันนี้เราคุยเรื่องซีรีส์เกาหลีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือบางทีเราคุยเรื่องไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีธีมที่เราคุยว่าเออเพิ่งไปยุโรปมานะอย่างนี้ใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยจะมีคนบางคนนะคะที่อ่ะดึงเอาไอ้ธีมที่เราพูดคุยนี้แหละแต่ว่าหันโฟกัสกลับมาที่ตัวเองนะคะอืมคือหมายความว่าสมมติเราเราคุยกันเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเออเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวยุโรปมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเขาก็เข้ามาเขาบอกเออเขาก็เคยเนี่ยเขาเพิ่งไปเที่ยวยุโรปมาเหมือนกันเนี่ยเขาไปที่ฝรั่งเศสนะมันสวยมากเลยเนี่ยเขาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันดีมากๆเลยเขารู้สึกอย่างงู้นอย่างนี้กับฝรั่งเศสนะคะกลายเป็นว่าเออแทนที่จะเหมือนกับว่าเปิดให้ทุกคนได้มีโอกาสได้แชร์เนี่ยเขาดึงความสนใจเนี่ยกลับเข้ามาสู่ตัวเขานะคะก็กลายเป็นว่ามันโฟกัสที่มีนะคะที่ตัวเขาแทนที่จะเป็นการโฟกัสที่ธีมนะคะเรื่องราวที่คุยกันในที่สุดแล้วเนี่ยคนอื่นๆเหล่านั้นเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะรู้สึกแอบเบื่ออันต่อไปนะคะถ้าเรารู้สึกว่า เขาเริ่มคุยอ่ะมีคุยเรื่องแบบอ่ะธีมเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าหมุนกลับเข้ามาหาส่วนที่เป็นตัวเขานะคะแค่นั้นยังไม่พอบางคนเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะแบบ shifting เลยก็คือจากเรื่องที่เราคุยอยู่ตรงเนี้ยเปลี่ยนเรื่องเลยว่าเอ้าเดี๋ยวแบบจากที่คุยกันเรื่องไปเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ยเขาพาไปนู่นเลยอาอาจจะไปคุยเรื่องซื้อของซื้อครีมซึ่งเราที่อยู่ในกลุ่มที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยแอบจะนอยๆนิดนึงว่าเอ๊ะเรากำลังคุยเรื่องการท่องเที่ยวอยู่กำลังแบบคุยเรื่องเที่ยวอยู่แล้วมันกลายเป็นคุยเรื่องกระโปรงกระเป๋าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีวิธีนะคะที่แบบว่าจะเตือนเขายังไงใช่ไหมคะจะดึงเขายังไงให้กลับเข้ามาสู่เรื่องราวนะคะที่เรากำลังคุยกันอยู่นะคะที่เขาบอกว่าเวลาเตือนเนี่ยค่ะจริงๆเนี่ยถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะ ถ้าภาษาของครูเอ๋ครูเอ๋เรียกว่าแหย่เข้าไปนะคะแหย่เข้าไปอย่างสุภาพนะคะอย่างเช่นเราอาจจะเริ่มจากว่าอ๋อเนี่ยเราเราเอ่อเข้าใจแล้วเนอะว่าเขามีเขาได้ไปฝรั่งเศสแล้วเขาก็มีได้ไปซื้อกระโปรงกระเป๋าด้วยแต่เมื่อกี้เรากำลังคุยกันเรื่องเรื่องเที่ยวอยู่เลยเนี่ยเรากำลังยังมีหลายๆท่านเลยที่ยังแบบยังไม่ทันมีโอกาสได้แชร์เลยว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ยเรามาฟังท่านอื่นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบแหย่อย่างสุภาพสุภาพใช่ไหมคะเพื่อที่จะเหมือนเตือนให้เขารับรู้ว่าเออเขาเริ่มออกออกไปจากไอ้ประเด็นที่เรากำลังคุยอยู่แล้วนะแล้วก็ดึงเขากลับมาสู่ประเด็นที่เรากำลังคุยกันอยู่นะคะ แล้วในบางครั้งเนี่ยจะมีคนบางประเภทเหมือนกันนะคะที่จะพูดซ้ำๆที่เราเรียกว่าแบบเว่นเวอร์พูดแบบอ่ะเพิ่งพูดไปเดี๋ยวพูดไปสักพักหนึ่งอ่ะกลับมาย้อนกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเราสามารถที่จะเตือนเขาได้เหมือนกันนะคะวิธีการแหย่การเตือนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าย้ำว่าอ๋อเราได้อ่ะเราเข้าใจแล้วนะว่าอันนั้นคือสิ่งที่คุณพูดแล้วเราเสริมในสิ่งที่เป็นส่วนของเรานะคะอย่างเช่นอ่าสมมติเขาอ่าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะว่าเนี่ยไปเที่ยวมาไปเที่ยวอ่าฝรั่งเศสมีที่ไหนที่มันที่น่าเที่ยวบ้างนะไปมิวเซียมเออซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองเป็นลักษณะพูดซ้ำๆนะคะอันนี้เราก็อาจจะแหย่แหย่เข้าไปได้นะคะว่าอ๋อเข้าใจละว่าคุณไปเอ่อไปพิพิธภัณฑ์นี้มาเนอะเราเองก็เคยไปมาเหมือนกันนะแต่เราว่าเราชอบห้องนี้มากกว่านะคะก็เป็นการรับทราบว่าอ๋อโอเคเรารับทราบมาแล้วว่าเขาพูดตรงจุดนี้แล้วนะเพื่อที่จะตัดบทนิดนึงเขาจะได้ไม่พูดย้ำอีกนะคะแล้วเราก็เสริมในส่วนที่เป็นของเรานะคะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปแทรกในบทสนทนาได้สร้างพื้นที่ในการที่จะแบ่งปันในส่วนของเราได้นะคะ อีกหนึ่งวิธีการนะคะครูเอ๋ฝากไว้อีกหนึ่งวิธีการนะคะเป็นเรื่องของการตอบสนองนะคะคนเราเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยถ้าเราได้รับการตอบสนองจากจากผู้ผู้ฟังใช่ไหมคะมันก็ทำให้เราแบบอยากพูดมากขึ้นเนาะถ้าสมมติว่า เขาเราพูดไปเนี่ยแล้วคนฟังก็จะอืมพยักหน้าตามอืมสนใจถามไถ่เพิ่มเติมเนี่ยมันก็ทำให้เราอยากพูดมากขึ้นใช่ไหมคะอ่าหรือว่าบางครั้งเนี่ยทางทางทางเชิงที่แบบว่าถ้าไม่ใช่แบบว่าเชิงบวกที่แบบว่าถามไถ่เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะในเชิงลบก็มีนะคะอย่างเช่นคำพูดที่เราอาจจะไม่เป็นการพูดถามไถ่เป็นคำพูดเชิงวิพากษ์ก็ได้แต่ว่าในคำพูดพวกนี้มันทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมคะเขาก็รู้สึกว่าโอ้เขาอยากพูดต่อเนี่ยมันมีแบบปฏิสัมพันธ์มันมีแบบการต่อยอดจากสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะแบบเหมือนทำให้เขาแบบ ลดลดนิดนึงลดลงในการพูดของเขานิดนึงเนี่ยค่ะเราก็ต้องแบบไม่ไม่ไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้ไม่แสดงการตอบสนองแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างเช่นอืมอ่าหรือถามไถ่เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งการวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการปฏิกิริยาตอบสนองเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็อาจจะอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะอยู่นิ่งๆเนาะแต่ไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าดูไม่สุภาพอย่างเช่นแบบเดินออกสะบัดหน้าหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่ทำใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้ตอบสนองเขาในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยค่ะแล้วเขาก็อาจจะค่อยๆเริ่มรู้ตัวประกอบกับอื่นๆที่เมื่อกี้ครูเอ๋นำเสนอไปใช่ไหมคะจะแหย่เข้าไปยังไงจะเตือนเขานิดๆยังไงจะเสริมยังไงด้วยการเอาเรื่องราวของเราเนี่ยเข้าไปผูกกับเรื่องราวที่เขาได้กล่าวมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยลดนะคะไอ้ปริมาณการพูดของเขาหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปแทรกเข้าไป มีพื้นที่ที่จะได้แบ่งปันแชร์เรื่องราวที่เราอยากจะแบ่งปันให้ให้คนในกลุ่มหรือว่าให้คนอื่นเนี่ยได้ทราบได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วในที่สุดแล้วนะคะถ้าทุกอย่างเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยคือพยายามแย่แล้วพยายามแบบอ้อมๆนิดๆเลยค่ะเขายังไม่ get นะคะเราก็ต้องค่อนข้างแบบ direct เลยนะคะอันนี้คือต้องพูดตรงๆเลยนะคะตรงไปตรงมาแต่ย้ำว่าเราเน้นความสุภาพนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวไม่ไม่ได้เหมือนกับว่าเหมือนตำหนินะคะว่าเอ้ยคุณพูดเยอะจังเลยคุณนะ take over เวลาของคนอื่นไปหมดเลยนะคะไม่ใช่ในเชิงตำหนินะคะแต่เราอาจจะพูดในลักษณะที่แบบว่าอืม เราอยากให้มีเวลาที่เท่าเทียมกันเนาะในการพูดคุยกันในวันนี้หรือว่าเออท่านอื่นยังไม่ได้พูดเลยเราลองฟังจากท่านอื่นบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการให้คนอื่นได้พูดบ้างเราต้องการฟังจากคนอื่นบ้างหรือเราอาจจะบอกเลยว่าเอออยากฟังจากคุณ เอ เพราะว่าเห็นคุณ เอ พูดว่าเหมือนเคยไปเนาะเรายังไม่ได้ฟังจากคุณ เอ เลยเนี่ยเดี๋ยวขอฟังจากคุณ เอ ก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้เป็นการตำหนิผู้พูดนะคะเนาะอ่ะในที่สุดแล้วนะคะครูเอ๋ก็จะฝากเอาไว้ว่ากรณีพวกนี้นะคะที่เรารู้สึกว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพูดเยอะช่างพูดหรือว่าพูดจนกระทั่งแบบ monopoly เหมือนว่า take พื้นที่ตรงนี้ไปหมดเลยนะคะก็คือ การที่พูดเยอะแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็คือ imbalance มันก็คือความไม่สมดุลกันระหว่างการพูดกับการฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เสริมได้นะคะก็คือทักษะการฟังที่ดีแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราไปเสริมในตัวบุคคลนั้นใช่ไหมคะถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่อาจจะเป็นคนช่างพูดนะคะจนอาจจะมีเคยมี feedback กลับมาว่าอุ๊ยแบบเราพูดจนบางทีเนี่ยเราไม่มีพื้นที่ให้คนอื่นได้พูดเลยนะคะการฝึกทักษะการฟังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะฟังยังไงให้ให้เราได้ อีกคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเราฟังอย่างตั้งใจนะคะแล้วการฟังที่ดีเนี่ยก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะให้คนอื่นเขารู้ว่าเอ้ยเราตั้งใจที่จะฟังเขาเป็นการสร้าง สัมพันธภาพสร้าง connection ที่ดีด้วยนะคะวันนี้คุณเอ๋ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ